สวัสดีครับ ผมร้าน เพาเวอร์ มายด์ EV อยู่อำเภอหางดง จำหน่ายรถไฟฟ้าอะไหล่และซ่อมตกแต่งนะครับ จะมาแนะนำรถรุ่นนี้ครับ Strong Trendy รถไฟฟ้าที่จดทะเบียนได้ เป็นรุ่นที่สมบูรณ์มากครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ทำมาครบจากโรงงานผู้ผลิตเลย มอเตอร์ 3,000 วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 72 โวลต์ 60 แอมป์ จากโรงงานผลิตนะครับ เพราะว่าถ้าจากโรงงานผลิตเขาก็จะเซตระบบมาได้ดีนะครับ เขาก็จะเซตระบบมาได้ตำแหน่งการวางทั้งสายไฟสายอะไรก็จะได้ขนาดมาตรฐานของโรงงาน ครับดูจากรูปทรงภายนอก ก็เป็นรถไฟฟ้ารุ่นที่โฉมรถไฟฟ้าที่ทันสมัย ของรุ่นของสไตล์รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็รุ่นนี้ที่ชอบครับ 1 จดทะเบียนได้ 2 ขุมกำลังมอเตอร์ถึง 3,000 วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 72 โวลต์ 60 แอมป์อาวครับถือว่าสูงมากของแบตเตอรี่รุ่นนี้ ความเร็วสูงสุดของ GPS นะครับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็ว GPS นะครับ ความเร็วพื้นจริงก็จะเร็วมากกว่านั้น ถ้าจากไมล์แต่ไมล์จะมีแค่ 2 ตัวครับ มีตัวเลขแค่ 2 ตัว ถ้าเราบิดสูงสุดก็จะได้แค่ค้างไว้ที่ 99 นะครับ เพราะว่าไมล์มีแค่เลข 2 หลัก ครับ ชาร์จ 1 ครั้งขับได้ไกลถึง 120 กิโล ในระดับความเร็วประมาณที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราบิดยาวจะได้ประมาณ 120 ครับ แต่ถ้าเราเร่งกว่านั้นที่ดูจากการทดลองนะครับ จะได้ถึง 90 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จ 1 ครั้งก็ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 10 บาทครับ 10 บาทบวกลบนิดหน่อยอาจจะไป 13-14 บาทครับขึ้นอยู่กับค่าไฟ แล้วก็ขับได้ถึง 120 กิโลตีว่าหลักร้อยกิโลครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งคุ้มค่ามากครับสำหรับรุ่นนี้ โดยเฉพาะท่านที่ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นประจำอย่างเช่นไรเดอร์หรือว่าท่านที่ทำงาน ต้องใช้รถขับมอเป็นประจำนะครับรุ่นนี้จะคุ้มค่ามาก จะมาแนะนำรถรุ่นนี้ครับ Strong Trendy ชื่อเต็มเขานะครับ หรือว่าตามสติ๊กเกอร์ก็คือ Strong S ครับรุ่นนี้หน้ายางใหญ่ครับยึดเกาะถนนดีมาก เหมาะกับทำความเร็วได้สูง ขนาดยาง 120/70-12 ด้านใน 12 นิ้วครับ ครับดิสเบรกหน้าหลังด้วยปั๊มคาลิเปอร์ 2 pot ทั้งหน้าและหลังครับ จานเบรกใหญ่มากเกือบเต็มล้อครับ แล้วก็โช้คมีทำ sub tank ทำให้ดูสวยงาม โช้คคู่หน้า ครับ ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ ไฟ daylight สามารถเปิดปิดได้นะครับเปิดอันนี้ปิดอันนี้เปิดครับ แล้วก็ ไฟหน้า เป็นไฟแบบ rain projector นะครับให้ความสว่างสูงอยู่เป็นหลอด LED ครับ ครับเปิดปิดได้ มาพร้อมกับไฟผ่าหมาก ไฟขอทางไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟผ่าหมากครับ ครับเราจะมาดูที่แฮนด์นะครับว่ามีปุ่มอะไรให้บ้างครับผมจะเปิดสวิตช์ ครับหน้าจอ บอกเยอะนะครับตัว P ก็คือจอดนะครับคือ park เพื่อ safety เรากำเบรกหนึ่งครั้งครับก็จะกลายเป็นศูนย์พร้อมทำงานตอนนี้บิดเข้าไปเลยนะครับ บอกปริมาณแบตเตอรี่บอกกิโลเมตรที่วิ่งไปแล้วว่ากี่กิโล แต่ผมขออนุญาตเปิดปิดอีกครั้งนะครับให้ดู ครับไฟสูงไฟต่ำ อันนี้บอกเกียร์ครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์เป็นแบบสวิตช์นะครับ ครับผมจะลองบิดให้ดูนะครับ นี่เข้าที่เกียร์1นะครับเพื่อจะจากเกียร์1 ready แปลว่ารถพร้อมทำงานนะครับ เกียร์1ดูความเร็วที่อันนี้เป็นรถล้อลอยนะครับความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ50เกียร์1นะครับเกียร์2ได้อยู่ที่ประมาณเกือบ80นะครับเกียร์2เกียร์3เกียร์3นี่100ขึ้นครับ ถ้า GPS ได้90ครับ90 GPS นะครับบิดจริงก็น่าจะ100ขึ้นนะครับแต่ว่าตัวเลขมีแค่2หลัก อันนี้เป็นเปิดไฟหน้า เปิดปิดไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำอยู่ด้านนี้ นี่เป็นไฟ daylight ไฟกลางวันนะครับแล้วก็สวิตช์ นี่เป็นเกียร์นะครับเกียร์แบบสวิตช์1 2 3อันนี้เป็นเซตหน้าจอ ครับอันนี้นี่คือถอยหลังนะครับถ้าเรากดแช่ไว้แล้วก็บิดรถก็จะถอยหลัง ครับแล้วก็ด้านซ้ายมือ ถ้าเปิดสวิตช์ก็มีไฟสูงไฟต่ำครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟขอทางไฟผ่าหมาก ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ ครับแล้วก็ตัวที่สวิตช์ครับผม สวิตช์ อันนี้คือเปิดไฟนะครับปิด บิดทางขวาเปิด ถ้าบิดทางซ้ายมาเปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะเขาดูใต้เบาะเลยครับเบาะก็ จะมีแบตเตอรี่ตรงนี้ครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด 72 โวลต์ 60 แอมป์ ครับนี่เปิดให้ดูครับจะยินบอกปริมาณตอนนี้แบตเตอรี่เต็มครับมีไฟบอกสถานะแบต ถ้ากดปุ่มนี้ก็บอกประมาณแบตเตอรี่ตอนนี้ที่มีอยู่ครับตอนนี้มี 83.3 โวลต์ ครับน้ำหนักแบตที่เราลองชั่งดูอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลกว่าครับเกือบ24 โลแบตอันนี้ครับ ครับมีสวิตช์เบรกเกอร์ให้นะครับถ้าไม่ได้ใช้รถนานๆก็แนะนำให้ปิดนะครับ หรือว่าเราจะถอดแบตก็แนะนำให้สวิตช์เบรกเกอร์ก่อนนะครับเบรกเกอร์เพื่อ save ตัวแบตแล้วก็ตัวรถนะครับ มีช่องเก็บของได้นิดหน่อยนะครับช่องนี้ ครับอันนี้เปิดเบาะ พอร์ต USB ไว้ชาร์จมือถือได้นะครับช่องนี้นะครับสามารถชาร์จมือถือได้แล้วก็กล่องเก็บของตรงนี้ได้เก็บมือถือเก็บอะไรได้นิดหน่อยครับพอเก็บได้ ครับแล้วเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับดูแท้งดิสเบรก เขาจะ ปั๊มโลโก้ Strong มาครับ ก็สวยงามแบบรูปทรงแบบเรียวสวย แบบเป็นงานแต่งนะครับทั้งสองข้าง ครับ แท้งของดิสเบรกแล้วก็ตัวเบรก จะมีปรับระดับได้นะครับ จะมีปุ่มปรับระดับครับว่าให้ถี่ให้ห่างนี่ครับผมลองปรับให้ดูครับ นะครับจะปรับได้นิดหน่อยนะครับอันนี้จะใกล้มาจะห่างอย่างเงี้ยปรับตรงนี้ได้นิดหน่อย นี่นะครับสามารถปรับได้ก็ถือว่าให้มาดีนะครับแล้วก็ตัวดิสเบรกนี่ครับเป็นคล้าย ก้านเบรกแต่งนะครับ จะมีโลโก้ Strong หมดเลยครับ รูปทรงสวยเป็นงานที่ว่าสมบูรณ์แบบของรุ่นนี้ ไฟท้าย ไฟ daylight ครับ ครับ ไฟเบรก ไฟเบรกไฟ daylight ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย ครับแล้วก็จะมีไฟส่องป้ายด้วยนะครับรุ่นนี้มีไฟส่องป้ายด้วย รถตัวนี้จดทะเบียนได้นะครับมีป้าย ครับดิสเบรกหลังครับ พร้อมกับคาลิเปอร์ สองคู่เหมือนกันครับ ดิสเบรกหลัง กำลังมอเตอร์ 3,000 วัตต์ ถือว่าเยอะมากนะครับของรถไฟฟ้าช่วงนี้ครับที่มาจากโรงงานเดิมๆนะครับ 3,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 60 แอมป์ถือว่าเยอะมากครับขี่ สามารถพับเก็บได้ ขาตั้งมีทั้งขาตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่ ก็รุ่นนี้ครับเบาะนั่งสบายนะครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้ซ้อนครับ ผู้ซ้อนสามารถจับคนนี้ได้เหมาะมือคนขับก็นั่งได้พอดีนะครับตำแหน่งเบาะ แล้วก็ที่ชาร์จจากไฟบ้านปกติอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใต้เบาะที่นั่ง เขาจะมีหัวเสียบ อะแดปเตอร์ให้เดี๋ยวผมให้ดูอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์รุ่นนี้จะเป็นงานอย่างดีนะครับจะเป็นกล่องแบบปีเนียมระบายความร้อนได้ดีนี่ครับกล่อง อะแดปเตอร์มีพัดลมระบายความร้อนใช้เวลาประมาณ 3-5 ชั่วโมงครับขึ้นอยู่กับปริมาณไฟในแบตว่าที่เหลืออยู่เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมจะเต็มไวนะครับแล้วก็หัวชาร์จ จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็น2ขั้วหัวชาร์จจะเป็น จะแตกต่างกับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานไฟฟ้า3ล้ออะไรทั่วไปนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่ง งานจะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านที่อยู่คอนโดก็สามารถที่จะ บิดเบรกเกอร์แล้วก็ถอดไปชาร์จได้นะครับแต่ว่าน้ำหนักจะมากนิดครับประมาณ20โลนิดๆหรือว่าท่านที่ต้องใช้รถเยอะเช่นไรเดอร์แล้วอะไรก็สามารถที่จะซื้อแบตอีกลูกหนึ่ง ขับไปแล้วก็ เปลี่ยนแบตชาร์จลูกหนึ่งก็อีกลูกมาเปลี่ยน ครับเพราะว่าชาร์จแบตประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับเพราะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ท่านใดสนใจยังไงก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0817781889 หรือว่าที่ร้านเราครับ ร้าน Power Mile อยู่อำเภอหางดง อยู่เลยมหาลัยนอร์ทมาสัก 2 กิโลครับ อยู่ติดเซเว่นหรือว่าที่ Facebook รถไฟฟ้าและอะไหล่เชียงใหม่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ เรามีรถให้ทดลองขับนะครับ เรามีรถพร้อมขายนะครับ พร้อมจำหน่ายเลย และเรามีศูนย์บริการดูแลหลังการขายนะครับ